รถแดงเนี่ยนะ
เราไปรถรถไปรถแดงเสี่ยง
แลนด์โรเวอร์
ไปกับโมโนเลยดีกว่า โมโน
กินกันกินกัน
เออกินกันกันนะ
ขึ้นรอแล้ว
โด แกะแถวนี้ไม่มี อืม
โน
งับงับงับ สุดยังจ้า เดี๋ยวรีบไปกัน Let's move Hey you เอ็ม สิบหกติดกล้องพวกนี้ไม่ค่อยจะเจอกันไง ไม่แต่ เอ็ม สิบหกธรรมดา
พี่เคไปไหนแล้วเนี่ย
เราอยู่ตรงไหนเนี่ยหมด
เยี่ยมเลย มีคุณเจซี่มาด้วยหรือเปล่าเนี่ย คุณเคหรือเปล่าน้องมันยาวๆแก่ๆในรถ อ่า
ปัตตะไล เริ่มร้อนแล้ววะ
ชั้นล่างเข้าได้เว้ย
เจ็ด
กลัวตกว่ะหอมเข้ากัน วันตกก็ทิ้งแล้ว
ตกเลยตกเลย
เฮ้ยเสียวมึง
จริงๆของใต้บันไดเอ้ยเอเคเล็ก เจ็ด
เคเล็ก ตาแหนก
เอเคเจ็ดสี่ตัว
ฟับ ตรงตรงไอ้อะไรวะ
ใต้บันได
โรงแดงก็มีหมด
เออมึงก็เก็บแม็กมา
เก็บแม็กเก็บมาแล้วแต่ไอ้นั้นอะไรวะปืนไม่ได้เก็บอะ
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
ออกไงวะเนี่ย
ออกไม่ได้ก็เฮ้ย
เออก็ออกได้หมด
เฮ้ยเอาไงเนี่ย
กดตัววีดิ
ใครยิงผมอ่ะเฮ้ย
เออ ใครเด้อ มอบมอบ
มันมีคนมายิงผมชิบหาย
เลือดเหลืออะไร
เลือดเหลือหกพัน
ไอ้ ใครที่มากับเราด้วยวะ ดูหน่อยดิ
อุ้ยผมพิมพ์อะไรอยู่เมื่อกี้
เออ
ไม่ใช่คนที่นั่ง
แบนดิตเปล่าวะเฮ้ยน่าน่าน่าตีเสียงวะ กี่เนี่ย น่ะ
ความเชื่อว่าแม่งโลกของอยู่แน่นอนเลย
คนเดียวมันไม่ไหวหรอก
คนเดียวไม่ไหว
สองกล้องเลย
นะนะ ปรับปีบิวที่แทนก่อน
ไม่ ไม่มีคนเฝ้ารถเดอะหมด <laughs> กลัวรถหายอ่ะ
มึงอะไปเฝ้าดิ
กระแดะ เถอะ
เมื่อกี้ใครยิงผมผมคล่องมากเลย
หมดโดนปุ๊บอีกคนหนึ่งใครไม่รู้โดนเนี่ย มโนดิคอนเนคไปแล้ว
โอ้โห ค่อยๆคานเข้าไป ค่อยๆคานเข้าไป โอ้เฮ้ยถ้าเดาไม่ผิดนะมันต้องอยู่หอ ข้างๆอ่ะ
หอไหนหอซ้ายอ่ะ
หอขวา ผมขับการมี
อืมขึ้น
ไม่น่าจะอยู่
ขึ้นไปแล้ว เออขึ้นไปดูแล้ว
ยังไม่ได้ขึ้นสูงสุดเลยมาเรียนตอนนั้นนะ
ใช่เหรอ <laughs> เอาละว่ะขึ้นแค่ชั้นรองสุด เออไม่ได้ขึ้นต่อ
เอ๊ะมารีมึงขับรถเข้าไปรอดิ
โหหมวดนี่มาตอนพาคารเลยเร็ว วัวเพียบเลย แกะก็มี
ดูที่แม่งจะทำไง ไอ้เหี้ยมันนี่เป๊ะตายคารถ ซอมบี้เกิดไหมมาริน
ไม่มีไม่เห็นเกิดเลย ไม่มีคนนะ
แล้วถ้า แล้วใครยิงกู
อยู่ในป่าเปล่า
มารีมารับหน่อย เดี๋ยวมึงจอดไว้ตั้งแต่มึงจอดไว้นั่นหน่อย ขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เราไปไหนอะ
ไปแถวหอบังคับการ
ฮะ
ไปแถวหอบังคับการ จริงนะเว้ยแม่งเจ็บแสบมาก ปล่อยพวกกูลงตรงนี้ปล่อยพวกกูลงตรงนี้
ลงลงลงโอเค
Combie มันเกิดทางเฮ้ย
ลงขวามือหมด
ไม่มีใครเหรอวะแล้วใครจะมายิงกูวะ
เกิดเต็มเลยหมด เช็ด
ไล่ชนไล่ชน เออมีโล่ของไหมเหรอ
เอา
เอาบอดอยู่บนหอบังคับการแน่คุณคาเมโลก็ ดูของไปเลย มารีมึงกวาดเลยมึงกวาดเลย
ปืนใครวะ
ปืนหมดปืนหมด
ปืนหมดปะ
เออ
มันเหมือน เอฟ สี่ จังวะ มาทำเฮียตรงนี้ มันทำอะไรกันทั้งหมด
User disconnected from your channel.
บักปะวะไอ้เหี้ย หมดยิงไหล
กูไม่ได้ยิงลมหรอกสัตว์อยู่แถวหน้าหอบังคับการอ่ะมึงวิ่งมาปัดมึงหน่อยดิ เอรถมันจะไปอยู่ไหน คุณนิโม่อยู่แคมป์ไม่มีแลนด์โรเวอร์ครับ คุณเจซี่ครับผม
ครับ
อยู่ในแคมป์ไม่มีแลนด์โรเวอร์ครับ
ผมได้เข้าเกมแล้วครับเข้ายังไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ ยังไม่เคยเห็น เอ็ม ยี่สิบสี่ เลย แต่เจอกระสุน เหมือนได้ยินเสียงรถหรือเปล่า ตรงเนินมันไม่มีรถเหรอครับคุณไอ้นี่ ไอ้คุณไอ้ จำชื่อไม่ได้คุณอะไรนะ คุณโล อุ้ยอุ้ย แม็กเด็ดแม็กเด็ดโดแม็กเด็ด
ถ้าไม่อยู่ที่แคมป์ก็นู่นแล้วครับอิเล็กโทรนู่นแล้วมั้ง
วีนี่โทรครับ หายแล้วลูกโคลีโท เราคิดว่าเราไปดูรถตรงนู้นเหรอถ้าไม่มีรับรองได้แน่
สักคันเลยรถ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงแลนด์โรเวอร์โมโนเพราะว่าผมเอาแลนด์โรเวอร์โมโนมา
ไม่แล้วคันอื่นอ่ะ
คันอื่นผมไม่คันหนึ่งก็เหลือแต่คันแดงครับ ยู เอส ท่านไปไหนอ่ะท่านเอาไปเก็บไว้ไหน
ไม่แล้วคันแดงอยู่ไหน
ฮะ
แต่คันแดงอยู่ที่เดิมอ่ะ
ผมยังไม่ถึงแคมป์เลยผมอยู่สนามบินตอนเนี้ย เพราะว่าจุดจุดล่าสุดผมมันอยู่สนามบิน
เวลาเราล้างล้าง
เมื่อตอนนั้นเราจอดรถไว้ไหนวะ
ครั้งที่ครั้งสุดท้ายที่กด save car ครับ กดตรงไหนอ่ะไม่กดตรงนั้น
คุณทำไปเร็วครับมารถแดงกับผมหน่อยครับ
อ๋อ พี่เอ
เราจะไปเอารถคืนกัน
ก็ผมเห็นรถจอดสนามบินคันหนึ่ง
เดี๋ยวท่าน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 คามิโล เอ่อ <laughs> น้ำมัน ทำไมเป็นอย่างนี้เลย อันนึงนะท่าน เราต้องไปเติมอยู่สนามบินนะท่าน
ล่าสัตว์ดีกว่า
รถคันนี้นะเต่าเมาเหล้ายังแซงเลย <laughs> เป็นรถที่ ที่ที่ที่วิ่งวิ่งในถนน <laughs> มันก็นะ ไม่ใช่เต่าธรรมดาด้วย เต่าเมาเหล้าด้วย เราก็วิ่งประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม
หมดหมดเขาขับครับ
วิ่งใน
แต่คันเฟอร์รี่อะ
หาครับผม
ไปเรียนปั๊มอีกทีนี่ไปออกเซิร์ฟนะบอกไว้ก่อน
เอ็มสิบสี่
รู้ด้วยเหรอเวลาปั๊มอะ แอบไปปั๊มก็ได้
โอ้ไม่รู้ได้ไงถ้าเข้าดูในเต็นท์ก็รู้แล้วเนี่ย กระสุนสองแก้วเพียบเลยนะ
เฮ้ยผมไม่ได้ปั๊มนะผมไม่ได้ปั๊มนะในเต็นท์นะ
นอกจากจะ นอกนอกนอกจากจะปั๊มเข้ารถ
เฮ้ยเฮ้ยเอ็มเอ็ม
มามา แต่ไปยูเอสนะ
โอเคแล้ว คุณเอ๋ครับผมว่าพวกเราต้องเติม
ไม่ใช่เปล่าวะ
พวกเราต้อง แลรู้ครับผมพวกเราต้องเติมนี่ก่อน เรียนแค่ผมไม่เห็นเลย
ยูเอสของผมจอดตรง ลงนอน แต่อีกคันไม่รู้
ในโรงนอนมีอะไรไหมอ่ะ
ยังไม่มีอะไร
ฝนจะตกอีกแล้ว
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยกันเติมน้ำมันรถคันรถคันบีก่อน
มีคนวิ่งอยู่ข้างหน้า
ผมครับผม ใกล้ๆรถเนี่ยยูเอส
ลงตรงนี้เดี๋ยวผีลุมนะฮะ
เดี๋ยวพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาแล้วครับผมจะเป็นคนเติมเอง นะครับ
ของไม่เกิดหรือเปล่า
เฟอร์รารี่แดงต้องรักษาดีๆ เต่าเมาเหล้าแม่งยังวิ่งแซง
มากันแวว
มาแล้วครับ ใครมันเปิดอะไรวะเนี่ย
ตอนเนี้ยบวกหมวกเวเล่ที่พวกเซิร์ฟหมดใส่ก็ยังเป็นอย่างเงี้ย ผมถึงบอกให้ปิดไง
โอ๊ย
เวลาหนีซอมบี้อยู่เงี้ย ลงไปปุ๊บตายทันที
เลือดผมไหลเป็นท่อประปาแตกเลย อุ้ยช่วยผมด้วยครับข้างผมอ่ะ โอ้ยโดน โดน
วิ่งตัดหน้าปืนผม
เอ้า sorry ไว้ผมจะวิ่งออกไปไง ตายเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรือเท่าไหร่
ตายครับ
เอ้า
พีเค
โอ้
ฮะ
เซ็งว่ะ
มีเทเทเท
พรุ่งนี้คงไม่ได้มาเล่นแล้วล่ะผมอะ
ไปลงน้อง ทำงานเหรอ
มาด
ใครอยู่ข้างบนึไม่ช่วยยิงเลย
กๆละ
ไม่เมื่อกี้มันซอมบี้มาล็อกไงแล้วเลือดไหลผมก็ว่าจะออกไปแล้วมันไม่มี
อะไรนะ
คงไม่มาเล่นเช้าๆแล้ว
ทางออก ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
บอกแล้วอย่าลงนี้
ผมเลยที่ต้องวิ่งตัด
ไปไปไหนอะ
อ๋อเปล่า